สวัสดีค่ะ มิเชลชวนชิมกินอาหารเป็นยามื้อเช้าวันนี้ มีธัญพืชนะคะ จากร้านสะดวกซื้อสามชนิด ซึ่งสารอาหารก็ดีครบอยู่แล้ว เราก็จะมาเติม ผงความสุขนะคะ ผสมอาหารนี่นะคะ เพาะงอกอีก ยี่สิบสี่ ชนิดเข้าไป นะพอเราเติมเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่ด้วยนะ พอเติมเสร็จเราก็จะเติม นม นมอัลมอนด์ผสมมอลต์นะ สูตรนี้ก็ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ยังมีโปรโมชั่นอยู่ในท็อปหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ โปรโมทเขานิดหนึ่ง เพราะว่า มันก็จะทำให้เราได้สารอาหารตอนเช้าเนี่ยครบห้าหมู่ แล้วก็อิ่มกันไปจนถึงบ่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ นมอัลมอนด์ก็คือโปรตีนสูงที่สุดในโลกเราทราบอยู่แล้ว แล้วก็ได้ธัญพืชเพาะงอกมาอีก ยี่สิบสี่ ชนิด แล้วก็ธัญพืชสดอีกสามชนิดนะ ไปหาทานกันนะคะ อร่อยได้คุณค่ามีประโยชน์ ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ